โอ้นี่เป็นทีมงานคุณครูใช่ไหมครับ แหมฟ้อนสวยสมควรที่จะเป็นครูบาอาจารย์นะฮะ นี่
ต้องบอกว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
อ่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะไม่เคยได้คิดว่าจะมีเหตุ อ่ามีภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะ
ไม่ใช่เห็นที่ภาพ
ไม่มีใครทำนะ
เป็นเขาบอกว่าเป็นการส่งกลับบ้าน
อ่าให้ ให้อยู่บ้านแบบร่มเย็นเป็นสุข
ครับผม คุณครูน้อยก็มีความสุขนะฮะท่านสาธารณสุขอำเภอเองก็มีความสุข ระวังรถระวังรานะ ระวังรถด้วยนะครับ ฟ้อนไปดูรถด้วย
ลุงหลวยไม่ฟ้อนนะครับลุงหลวยครับ
ลุงหลวยบอกขี่รถมาถึงก็แย่แล้ว
เออแย่แล้วสิ แม่ตอนนี้ก็คณะขบวนส่งนะครับมาถึงหน้าประตูบ้านแล้วนะครับ นี่ถ้าเป็นงานแต่งงานจะต้องมีประตูเงินประตูทองนะฮะ
แต่นี่ไม่ใช่งานแต่งงาน
อันนี้เป็นประตูเงินล้านนะฮะ
เออ เจ้าเจ้า
กลับเข้าบ้านให้มีเงินล้านนะฮะ
ต้องโหไหมเนี่ยต้องโหไหม
โอ้โห หางเครื่องโอ้ไม่ใช่ครับนางรำข้างหน้านี้ สุดยอดนะฮะ อ่อนช้อย นะฮะอ่อนหวานนะฮะ นี่ งดงามนะครับงดงาม อ้าวตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหน้าประตูบ้านเงินล้านแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่เอ้าไม่ใช่คนละงานนะฮะ
ผู้เกษียณฮะ
ผู้เกษียณครับผู้เกษียณ <laughs> โอ้ย
ต้องบอกว่า รู้ตัวหรือยังว่าวันนี้เกษียณแล้ว ยังยังไม่รู้ตัว
โอ้
<laughs> ท่านสาธารณสุขอำเภอบอกยังไม่รู้ตัว ฮะชะ
จะเกษียณได้ยังไงหัวใจยังวัยรุ่นอยู่
โอ้โห ยังไงต่อ ส่งสัญญาณตอนไหนก็บอกนะครับ ฮะชะ
เอาจับภาพเก็บภาพนี้ไว้นะครับนี่แม็กนะครับทำหน้าที่ อันนี้ก็กระทรวงสาธารณสุขอีกนะครับเนี่ย
วันนี้เป็นพ่อลูกอ่อน
วันนี้เรามีพ่อลูกอ่อนอยู่สองคนนะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเดินเข้าบ้าน
อ๋อจะบอกว่าให้เดินเป็นวงกลม อ่า
อ๋อรำวงครับรำวง
อ่า
แต่เพลงเราจะจบก่อนไหมเนี่ย
ก็มีโอกาสถ้าเพลงจบแล้วก็
โอ้ยังยังยังมีอีกเยอะ
อีกยาวอีกยาวฮะ
เอ้ดอกคูณนะ
เพิ่งรู้จักเหมือนกันนะวันนี้เอ๊ดอกคูณเนี่ย
พอแล้วเดี๋ยวให้เข้าบ้าน
เอาวนเสร็จแล้วเข้าบ้านอ๋อ
เอาทีนี้ก็เข้าบ้านนะครับวนเข้าบ้านนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูน้อยกับอ่า
เข้าบ้านเข้าบ้าน
อ่าจะจะวนเข้าบ้านนะ
คือต้องส่งให้ถึงข้างในบ้านนะครับ
ส่งให้ถึงข้างในบ้านนะครับ
เออ
ไหนน้องมุกน้องมุกรอรับอยู่ไหนน้องมุก
เพราะว่า ถ้าไม่ส่งถึงข้างในบ้านนี่อาจจะมีทะเลถลายไม่เข้าบ้านนะฮะ
อ่ากลัวกลัวว่าจะทะเตถลายที่ไหน อ่าก็จะมี ผู้แก่ผู้เฒ่านะฮะ
โอ้มณีเลาะ
รอรับ
<laughs> มีคน มีคุณครูจำได้ว่าแต่ก่อนชื่อมณีเลาะเลยเปลี่ยนเป็นนภาพัฒน์นะฮะ
อ่า ผมเนี่ยจำได้แต่มณีรัตน์ <laughs> นี่ผมจำอีกชื่อหนึ่งได้แต่ผมไม่พูด <laughs> ชื่อแรกเลย
นี่นะครับถึงหน้าบ้านแล้วนะครับมอบช่อดอกไม้นะครับ เพื่อเป็น
เขาเรียกอะไร
กำลังใจนะครับ
อ่า
ให้อยู่บ้านแบบมีความสุขร่ำรวยนะครับโชควาสนา บังเกิดขึ้นนะครับ เดินทาง เส้นทางราชการ จน
ร้องร้องได้นะใครจะร้องให้ก็ร้องได้ <laughs> มาส่งถึงบ้านแล้ว ครูน้อยจะร้องก็ร้องเลยนะครับร้องให้ได้นะ อ่าถ่ายรูป
ราชการนะฮะเดินทางมาจน สิ้นสุด การทำงานจากราชการนะครับต่อไปก็จะเป็นอีกหน้าที่หนึ่งนะครับ อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดูแลหลานนะ